โตขึ้นพวกมึงอยากเป็นอะไรกันวะ
กูอะนะ แล้วมึงแหละไอที
ส่วนของกูอะเหรอ แล้วแกล่ะปุยฝ้าย
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ จนถึงตอนนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเองชอบอะไร
เฮ้ยแต่ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวฉันกับไอทีอ่ะจะช่วยแกเอง
ใช่ ไม่ต้องกังวลหรอก
เฮ้ยเขามีรับประกวดหนังสั้นอ่ะสามคนเนี่ยหนึ่งสองสามเขาพอดีเลย
จริงปะกูก็อยากมีโอกาสได้ดีไซน์ชุดให้นักแสดงใส่สักครั้งหนึ่งนะวะ
เออเนี่ยกูก็จะได้มีโอกาสกำกับหนังสักเรื่อง
เอาไงพวกเรา
กูเอา
กูก็เอา แล้วแกอะปุยฝ้ายแกจะลองทำกับพวกเราปะ
แต่ฉันทำอะไรไม่เป็นเลยนะ
เฮ้ยไม่ต้องกลัวหรอกเนี่ยมีเราสองคนอยู่ทุกอย่าง
ถูกและอีกอย่างอะแกจะได้รู้ด้วยว่าแกชอบอะไรไวขึ้นไง
อืม ก็ได้ก็ได้
มามาเรามาถ่ายรูปลง status กันดีกว่า
นะ
หนึ่งสองสามขอลง status อันนี้เลยแล้วกันแฮชแท็กว่าที่ผู้กำกับมือใหม่และดีไซเนอร์มือทอง
อย่างเงี้ยเหรอจะเป็นผู้กำกับ
ตลกมาก
อุ๊ยกระเท
เป็นไม่ได้หรอก
ย อุ๊ยชอบเสื้อผ้าเหรอ
ไปใส่วิกไป กระเทยแน่
พวกแกไม่ต้องไปสนใจคอมเมนต์นะ แล้วฉันก็รู้แล้วว่าฉันชอบอะไร
เฮ้ย ดีใจด้วยนะ
หนูอยากเป็นนางแบบ
ไม่
ฉันคงทำไม่ได้แล้วแหละ
อย่าเพิ่งหมดหวังดิ ใช่
ไหนไหนดีไซเนอร์ของเราอ่ะมาแต่งตัวให้นางแบบสวยๆของเราสิ
ได้ครับผู้กำกับไหนมาดูหน่อยสิอ่าน่าจะต้องตัวนี้
ขอบคุณพวกแกมากนะที่คอยให้กำลังใจฉันตลอดเลย จนตอนนี้ฉันกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วอะ
เออนะตอนที่พวกเราไม่มีกำลังใจอ่ะแกยังคอยให้กำลังใจเราอยู่เล็กแค่นี้เล็กๆเอง
ใช่
ถ้าอย่างนั้นเสร็จงานนี้เราไปปาร์ตี้กันดีกว่าไหม
อ้าวแล้วจะรออะไรกันล่ะคะถ้าอย่างนั้นก็ครับ